ถ้าหมาเห่าอย่าไปเห่าตอบนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเห่าตอบ ก็เท่ากับว่าจะมีหมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนั่นเองครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณ เจอคนที่เข้ามาด่าคุณหรือนินทาคุณหรือว่าร้ายคุณนะครับ หรือมาคอมเมนต์แบบลบๆในโซเชียลของคุณนะครับ คุณก็แค่บล็อกทิ้ง หรือคุณก็แค่ไม่สนใจนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเข้าไปตอบโต้หรือเข้าไปสนใจใส่ใจมันนะครับ มันก็จะทำให้คุณนั้นนะครับ ตกเป็นเหยื่อของเขานั่นเองครับ เพราะการที่เขาพูดไม่ดีใส่คุณนั้นนะครับ มันคือการที่เขาต้องการให้คุณนั้น มาตอบโต้เขานะครับ หรือมาทะเลาะกับเขานั่นเองครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเฉยๆแล้วก็คุณก็แค่มองข้ามไปแล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ ก็มันก็จะทำให้คุณนั้นไม่ต้องไปเสียเวลากับคนประเภทนี้ด้วยครับ เอาเวลาไป คิดถึงกับเป้าหมายที่คุณต้องการทำ